สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปดำน้ำกันแบบ liveaboard ที่ทะเล andaman โซนเหนือ หรือว่า North Andaman ซึ่งการดำน้ำแบบ liveaboard คือการที่เราขึ้นเรือออกไป กิน นอน ดำน้ำ อยู่บนเรือเป็นเวลาหลายวัน ก่อนที่เราจะกลับเข้าฝั่งทีเดียว ซึ่งในทริปนี้เราจะดำน้ำกันทั้งสิ้นเป็นเวลา 3 วันจำนวนทั้งสิ้น 11 dive โดยในวันแรกนะครับ เราจะดำกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และกองหิน Richelieu วันที่ 2 เราจะดำกันที่เกาะตาชัยและเกาะบอน วันที่ 3 เราจะดำกันที่แพจมบุญสูงและเรือตอ 13 เริ่มต้นผมเดินทางมาที่สนามบินภูเก็ตนะครับ เมื่อถึงสนามบินแล้ว เรือก็จะมีรถมารับเราไปยังท่าเรือ เมื่อมาถึงที่ท่าเรือพี่ๆ staff ก็จะยกของที่เรานำมารวมถึงกระเป๋านะครับไปไว้บนเรือให้เรา อันนี้ห้องพักของผมนะครับ กว้างและก็สะอาดมากนะครับ ที่ใต้เตียงก็สามารถเก็บกระเป๋าและ gear bag ได้นะครับ ซึ่งบนเรือกฤษณะนะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์ทุกห้องนะครับ บนหัวเตียงก็จะมีกระจกนะครับ มีไฟแล้วก็มีปลั๊กให้ มีชั้นวางของ มีโต๊ะนะครับ มีไดร์เป่าผมให้ใช้ด้วย แต่ละเตียงก็จะมีหมอนให้2ใบนะครับ มีหมอนข้างด้วยนะครับผ้าขนหนูคนละ2ผืน แล้วก็ผ้าห่มนะครับ และที่ปลายเตียงก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้เราได้ใช้ด้วย บนเรือคืนแรกนะครับ ก็จะมีมื้อเย็นให้เรา
ก็ต่างๆนะครับ ด้วย แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีน้องก็ชื่อ เรียว เรียวนะคอยดูแลอยู่ข้างบน
เสร็จแล้วเราก็ลงมาประกอบอุปกรณ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดำน้ำในวันพรุ่งนี้ โดยในทริปนี้ผมไปกับเรือที่ชื่อว่าเรือกฤษณะนะครับ ซึ่งเป็นเรือนำเที่ยวดำน้ำแบบ liveaboard ลำใหม่ล่าสุดของ Peter Pan Diving Club ที่เพิ่งทำเรือใหม่เมื่อปี 2023 นี่เอง โดยตัวเรือจะมีทั้งหมด 3 ชั้น ในชั้น Main Deck ฝั่งหัวเรือก็จะเป็นโซนห้องพักนะครับ ด้านนอกเปิดออกมาก็จะมีอ่างล้างหน้า มีกระจก มีสบู่ให้ด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำจำนวน 4 ห้องนะครับ ซึ่งแต่ละห้องกว้างและก็สะอาดทีเดียว ในห้องน้ำก็จะมีชั้นวางของ ราวแขวนผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น สบู่ แชมพูมีให้พร้อมเลยครับ ถัดมาที่หน้าห้องน้ำนะครับ ก็จะมีช่องไว้ให้เราเก็บของนะครับ เพื่อที่เวลาเราจะเข้าห้องน้ำหรือลงดำน้ำ เราก็สามารถนำเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว หรืออุปกรณ์ต่างๆ มาใส่ไว้ได้ครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนที่เราไว้แต่งตัวเพื่อจะลงดำน้ำนะครับ อุปกรณ์ก็คือยังใหม่อยู่เลย ด้านหลังจุดที่เราจะโดดน้ำกว้างแล้วก็ไม่สูงมาก แถมมีบันไดที่ยาวมากทั้งสองฝั่งด้วย ซึ่งจะทำให้เราขึ้นเรือง่ายหลังจากจบไดฟ์ ชั้นถัดมาชั้น Upper Deck นะครับ ขึ้นมาเราก็จะเจอกับตู้แช่ ซึ่งขนมเครื่องดื่มและก็น้ำอัดลมต่างๆเนี่ยหยิบทานได้ตลอด ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราต้องเตรียมมาเองนะครับ ที่ชั้น Upper Deck นี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เราไว้อยู่อาศัยพูดคุย นั่งพักผ่อนแล้วก็ฟัง brief กัน ซึ่งตรงบาร์น้ำนะครับทางเรือก็จะมีน้ำแข็งเติมให้เราตลอดทริป ที่บาร์น้ำก็จะมีน้ำร้อนกาแฟเครื่องดื่มชงต่างๆ ที่ชั้นด้านบนก็จะเป็นพวกกล่องยาอุปกรณ์ปฐมพยาบาล แล้วก็ขนมต่างๆ ซึ่งสามารถหยิบทานได้ตลอดเลย ถัดมาทางหัวเรือนะครับ ก็จะเป็นห้องซาลูนนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็สามารถมานั่งเล่นดูทีวี หรือว่าประกอบกล้องที่ห้องนี้ก็ได้ครับ ถัดจากห้องซาลูนก็จะเป็นห้องกัปตันนะครับ และที่ด้านหัวเรือนะครับ ก็เป็นจุดที่เรามาถ่ายรูปชมวิว หรือนั่งรับลมตรงนี้ก็ได้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นดาดฟ้า ซึ่งดาดฟ้าของเรือกฤษณานะครับ ก็จะเป็นดาดฟ้าแบบเปิดโล่งนะครับ สามารถชมวิวได้แบบ 360 องศาเลย สามารถขึ้นมาชมวิวพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปก็ได้ ในทุกๆเช้านะครับ ก็จะมีพี่ๆบนเรือนะครับ คอยสั่นกระดิ่งเพื่อปลุกนักดำน้ำให้มาเตรียมพร้อมสำหรับ dive แรกกัน และในทุกเช้าก็จะมีอาหารว่างนะครับ รองท้องก่อนเราลงดำน้ำ dive แรกกัน
Today we coming first, we doing a check dive. Check dive, we have to make sure for everything. Shallow, very shallow, 2-3 meter around here, 2-3 meter. Then it's going down to 5 meter.
หลังจากฟังบรีฟเสร็จเราก็ลงมาเตรียมตัวเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลงดำน้ำกัน หลังจาก dive แรกนะครับ ก็จะเป็นเวลาของมื้อเช้า ซึ่งอาหารทุกมื้อบนเรือรวมอยู่ในทริปเรียบร้อยแล้วครับ dive ที่ 2 เราจะลงดำกันที่กองหิน Richelieu กองหิน Richelieu เป็นจุดดำน้ำที่ผมชอบมากที่สุดจุดหนึ่งในโซน andaman เหนือเลย เพราะมีฝูงปลาที่เยอะและแน่นมากๆ อีกทั้งปะการังอ่อนปะการังแข็ง ก็มีเต็มกองหินด้วยอีกเช่นกัน จบจาก dive ที่ 2 ขึ้นมาก็มีมื้อกลางวันรอเราอยู่แล้ว dive ที่ 3 และ dive ที่ 4 เราก็ยังลงดำกันที่กองหิน Richelieu และทุกวันหลัง dive ที่ 3 บนเรือก็จะมีของว่างไว้ให้เรา และเมื่อจบ dive ที่ 4 ก็เป็นเวลาของมื้อเย็น ซึ่งในทริปนี้ทางเรือจะเตรียมซีฟู้ดมาให้เราแบบเน้นๆ วันที่ 2 เราอยู่กันที่เกาะตาชัย โดยใน2 dive แรกของวันนี้ เราจะดำกันที่ในโซนเกาะตาชัย
And there's so many big rock around the main rock. So many big rock around the main rock. Then a lot of coral bleaching. Then not a lot of cleaner fish.
ใน dive ที่ 3 และ dive ที่ 4 เราย้ายมาดำกันที่เกาะบอน และหลัง dive ที่ 3 ก็มีของว่างเตรียมไว้ให้เราอีกเช่นเคย สำหรับใครที่กังวลเรื่องมา liveaboard คนเดียวก็ไม่ต้องห่วง เพราะบนเรือจะทำให้เราได้พบเพื่อนใหม่ๆ ที่หลงใหลในท้องทะเลเหมือนกัน หรือถ้าอยากจะอยู่กับตัวเองหรือต้องการความสงบแล้ว บนเรือกฤษณะก็มีจุดที่ให้เราได้หลีกหนีความวุ่นวายด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือหน้าตามื้อค่ำของเราในวันนี้ และในทริปนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ
And current a little bit, not too strong current.
Dive แรกของวันที่ 3 เราลงดำกันที่แพจมบุญสูง แพจมบุญสูงคือชื่อของเรือขุดแร่ที่จมลงในปี 1984 จมอยู่ที่ความลึกประมาณ 20 เมตร จากในอดีตที่เป็นเรือขุดทำลายพื้นดินพื้นทรายขึ้นมาเพื่อแยกเอาแร่ ปัจจุบันซากของเรือแพจมบุญสูง ได้กลายเป็นบ้านให้ปลามากมายมาอาศัยอยู่
In the bottom around in here everywhere, around 14 meter. Then we have a swim block, a big area of look like this.
ใน dive ที่ 2 และ dive ที่ 3 ของวันนี้ เราดำกันในจุดที่ชื่อว่าเรือจมต13 หลังจากจบ dive สุดท้ายเราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าฝั่งกัน
Enjoy with us. Thank you. Thank you very much.
และถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ไว้ใส่บนเรือ ก็อย่าลืมติดตามกันที่เพจ Peter Pan Diving Club